ผลแห่งความประพฤติเรียบร้อย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สัตว์บางพวกในโลกนี้เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตและนรก ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สัตว์บางพวกในโลกนี้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย พราหมณ์และคหบดี สัตว์บางพวกในโลกนี้เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตและนรก ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายเพราะเหตุประพฤติไม่เรียบร้อยคือไม่ประพฤติธรรม พราหมณ์และคหบดี สัตว์บางพวกในโลกนี้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เพราะเหตุประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรม พวกข้าพระองค์ไม่ทราบเนื้อความอย่างพิสดารแห่งธรรมที่พระโคดมตรัสโดยย่อ มิได้ทรงจำแนกความให้พิสดาร ขอพระโคดมผู้เจริญโปรดแสดงธรรมแก่พวกข้าพระองค์ โดยอาการที่พวกข้าพระองค์จะพึงรู้เนื้อความอย่างพิสดารแห่งธรรมที่พระโคดมผู้เจริญตรัสโดยย่อ มิได้ทรงจำแนกความให้พิสดารเถิด พราหมณ์และคหบดีถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงฟังจงทำไว้ในใจให้ดีเราจะกล่าว พราหมณ์และคหบดีความประพฤติไม่เรียบร้อยคือความไม่ประพฤติธรรมทางกายมีสามอย่าง ทางวาจามีสี่อย่าง ทางใจมีสามอย่าง พราหมณ์และคหบดีความประพฤติเรียบร้อยคือความประพฤติธรรมทางกายมีสามอย่าง ทางวาจามีสี่อย่าง ทางใจมีสามอย่าง พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพราหมณ์มหาศาลเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพราหมณ์มหาศาล ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งคหบดีมหาศาลเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งคหบดีมหาศาล ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์เถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่ายามาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่ายามา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดุสิตเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดุสิต ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่านิมมานรดีเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่านิมมานรดี ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตีเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตี ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาที่นับเนื่องในหมู่พรหมเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาที่นับเนื่องในหมู่พรหม ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอาภาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอาภา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปริตตาภาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปริตตาภา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอัปปมานาภาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอัปปมานาภา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอาภัสราเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอาภัสรา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปริตตสุภาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปริตตสุภา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอัปปมาณสุภาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอัปปมาณสุภา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าสุภกิณหะเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าสุภกิณหะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าเวหัพละเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าเวหัพละ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอวิหาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอวิหา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอัตตปาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอัตตปา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าสุทัสสาเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าสุทัสสา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าสุทัสสีเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าสุทัสสี ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอกนิฏฐะเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าอกนิฏฐะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะภพเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะภพ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะภพเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะภพ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า โอหนอภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพเถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย บุคคลนั้นพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้นแล พราหมณ์และคหบดี ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่า เราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่เถิด ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ บุคคลนั้นพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนี้แล